คลิปนี้จะมาบอกวิธีการต้มชานะคะ การต้มชาจะใช้น้ำ สามถึงห้า ลิตรค่ะ สำหรับใครที่ชอบความเข้มข้น หรือถ่ายยากมากๆ ให้ใช้น้ำ สาม ลิตรนะคะ สำหรับใครที่ถ่ายไม่ยากมากก็ใช้น้ำประมาณ ห้า ลิตรนะคะ จะได้ไม่เข้มข้นเกินไป ตั้งน้ำรอจนน้ำเดือดค่ะ แกะชาแม่รัชนี ใส่ถุงชาลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่ต้มให้ใช้ทัพพีคอยกดเพื่อให้น้ำในสมุนไพรอ่ะกระจายออกมาด้วยนะคะ น้ำจะได้เป็นสีเข้มและความเข้มข้นจะได้ออกมาค่ะ พอครบเวลานะคะ น้ำจะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ รอจนชาหายร้อนเก็บใส่ขวดค่ะ แช่เย็นไว้ หรือถ้าตู้เย็นอัดแน่นมากให้แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วค่อยเอาออกมาละลายทานทีละขวดค่ะ ทานได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะคะ สามารถนำมาอุ่นดื่มได้ตลอดค่ะ